สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกค้ารักทุกคน สุดยอดรปภหญิง ตัวตึงประจำห้าง ลูกค้าปลื้ม ดูแลอย่างดีจำได้ทุกรายละเอียดลูกค้า วันที่ 7 เมษายน 66 สมาชิก TikTok @bowie P99 โพสต์คลิปสุดประทับใจ หลังไปเจอรปภหญิงคนหนึ่งของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ที่ให้บริการอย่างดี สามารถจดจำรายละเอียดลูกค้าอย่างแม่นยำ โดยระบุข้อความว่า เวลาคุณย่ามาห้างนี้แล้วต้องจอดช่องรถเข็น พี่เจ้าหน้าที่คนนี้จะกระตือรือร้นให้บริการอย่างดี ใส่ใจ และจดจำรายละเอียดของลูกค้าด้วยจำได้ตั้งแต่รถคันเดิม จนเปลี่ยนรถ จนเปลี่ยนป้ายทะเบียนจำได้หมด รถเข็นคันก่อนย่าเข็นขึ้นทางลาด แล้วที่วางเท้าหลุด พี่เขาไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปช่วย ต่อให้ทำได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่พี่เขาทำหน้าที่ของเขาด้วยหัวใจ ขอชื่นชมค่ะ ซึ่งในคลิประบุข้อความว่า ขอให้โพสต์นี้ถึงผู้บริหารของห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์โดยรปภหญิงคนดังกล่าว ทุกคนเรียกว่าเจ๊เจี๊ยบกำลังใส่ที่วางเท้ารถวีลแชร์คันหนึ่ง ที่หลุดออกมา ขณะที่หญิงสูงอายุนั่งอยู่บนรถวีลแชร์ พร้อมกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไป ก็มีคนเข้ามาชื่นชมจำนวนมาก พร้อมทั้งยังบอกว่าเจ๊เจี๊ยบเป็นรปภที่น่าชื่นชม เพราะสามารถจดจำรายละเอียดลูกค้าได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ